วิธีตรวจสอบสถานการณ์คืนภาษี 2024 หากคุณต้องการเช็คว่าส่งแบบภาษี Tax Return ไปแล้ว และยังไม่ได้รับเงินให้เข้าไปที่ irs.gov/refunds จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Check Your Refund และกรอกข้อมูลที่จำเป็น หมายเลขประกันสังคม สถานะการยื่นภาษี จำนวนเงินคืนภาษีที่คาดว่าจะได้รับ ในกรณีของผมผมยื่นภาษีไปแล้วประมาณ 2 สัปดาห์แต่เงินยังไม่เข้าจึงเข้าไปเช็คสถานะปรากฏว่าผมใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารผิด โดยเป็นบัญชีที่ถูกปิดไปแล้ว ตามขั้นตอนของ IRS ระบบจะส่งเงินไปยังบัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ถ้าธนาคารไม่สามารถดำเนินการได้หรือบัญชีถูกปิดไปแล้ว ธนาคารจะส่งเงินคืนไปที่ IRS จากนั้น IRS จะส่งเช็คเมลคืนไปยังที่อยู่ที่ระบุไว้ในระบบลงทะเบียน ในกรณี worst case หากคุณใส่ที่อยู่ผิดอาจทำให้เช็คส่งไปยังที่อยู่เก่าหรือสูญหาย วิธีแก้ไข รีบติดต่อ IRS ที่หมายเลข 800-829-1040 เพื่อขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือขอให้ส่งเช็คใหม่ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ